เพื่อนบ้านอาเซียนนะครับประเทศเวียดนาม
เริ่มแล้วนะฮะ ในการลงนามสัญญาระหว่างบริษัท
นะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ เลยนะครับของวงการธุรกิจสปากระเป๋าของ
Craft Brand Academy กับ ชาวเวียดนามนะเพื่อที่จะเปิด
ไทยโดย
ธุรกิจ
Craft Brand Academy นะครับ
ซ่อมกระเป๋าแบรนด์เนมในเวียดนามนะ แล้วพิธีก็ได้ลงนามพิธีเรียบร้อยแล้วนะ
ก็มีการแลกเปลี่ยน
ก็วันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอีก ก้าวหนึ่งของ Craft Brand Academy นะครับ เพราะว่า นอกจากว่าเราได้ทำธุรกิจในประเทศไทยมาจนประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราภาคภูมิใจคือเราได้ส่งออกความสำเร็จที่เราได้เนี่ยไปยังต่างประเทศด้วย นะครับ ในประเทศเวียดนามเขาก็ต้องการองค์ความรู้ทางด้านการบำรุงดูแลรักษากระเป๋าแบรนด์เนมเช่นกันนะครับ เป็นก้าวสำคัญทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแม้แต่ว่าคือพี่น้องคนไทยที่สนใจทางด้านนี้เนี่ยก็ก็อย่า ปล่อยผ่านนะครับ มาสัมผัสกันดูนะครับ เราเปิดเป็นสองอย่างเลยนะครับ ก็คือเราเปิดเป็น shop center เพื่อที่จะรับบริการดูแลรักษากระเป๋าให้กับคนในเวียดนาม
ครับ
และเราก็เปิดเป็น Training Center เป็นคลาสสอนสำหรับคนที่สนใจที่จะมาทำใน ของเขาโดยตรงฮะ เป็นซื้อแบรนด์ไปเลยครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ไอ้ได้ประเมินไหมว่าเวียดนามเนี่ยตอนนี้มีคนใช้แบรนด์จริงๆเยอะไหมขนาดไหน
เท่าที่คุยเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสองล้าน สิบสองล้านคนนะครับ ประชากรเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ ประชากรเขาก็ประมาณเก้าสิบกว่าล้าน ก็ก็ เพราะว่าอย่างของเวียดนามเนี่ยแบรนด์อันดับหนึ่งเขาเนี่ยเป็นชาแนล
เองยังมองว่า พอเข้ามาได้สัมผัสกับ Craft Brand Academy เนี่ยเขามองว่ามันมันมันไม่ใช่แค่ดูแล
อันดับ สองเขาเนี่ยเป็น หลุย อันดับสามก็จะเป็น Hermès ประมาณนี้ซึ่งเป็นแบรนด์
ลูกค้าเก่าเขาเท่านั้นนะ
top top ทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่ดูแลแค่แบรนด์ Hermès
อืม
คิดว่า
เท่านั้นเขายังสามารถที่จะดูแลทุกแบรนด์ได้
ปริมาณเม็ดเงินน่าจะสูงนะฮะ หลายพันล้านทีเดียวครับ
นี่คือเป็นที่มาของการ
ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วเวียดนามจะเยอะกว่ากว่าไทยไหม
ร่วมมือกันนะฮะ
อ่าไทยจะเยอะกว่า ไทยจะเยอะกว่า เพราะว่าไทยเนี่ยนอกจากอ่ามีมีพี่น้องคนไทยมามามาใช้บริการแล้วเนี่ยยังมีพี่น้องที่เป็นประเทศรอบบ้านเราด้วยนะครับ
อืม ตอนนี้ของไทยเราประมาณการมูลค่าในการซ่อมแต่ละปีแต่ละปีนี่เยอะไหม
ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านครับ
เจ็ดพันเฉพาะมูลค่าการซ่อมเนี่ยนะ
ใช่ครับ เจ็ดพันสองร้อย
และ
ล้าน
และที่ที่บริษัทตอนนี้อ่านอกจากที่รับซ่อมแล้วก็ยังมียังเปิดหลักสูตรอบรมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือของเราก็เปิดสองอย่างก็คือบริการรับซ่อม นะฮะ ซ่อมบำรุงต่างๆ แล้วก็เปิดสอนฮะ ทุกวันนี้เราเปิดสอนเนี่ยเป็น แทบจะเป็นหลักด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ เออสอนนี่คอร์สละประมาณกี่คนฮะ
คอร์สหนึ่งประมาณ สามสี่ คนเอง คือเราคือคือการเรียนเรื่องเหล่านี้เนี่ยคือจะมาเปิดคอร์สใหญ่ไม่ได้
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำ
อืม
นะครับ ลงมือทำลงมือปฏิบัติ มันจึงใช้คนแค่จำนวนน้อย สามคน สี่คน ห้าคนไม่เกินนี้ครับ
สอนระดับไหนฮะคือจบมานี่ต้องประกอบอาชีพได้เลยหรือว่ายังไง
จบมาประกอบอาชีพได้เลยครับ ประกอบอาชีพได้เลย
ถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยติดต่อยังไงฮะ
อ่า ที่เพจนะฮะ ที่เพจของ Craft Brand Academy มีมีเพจอยู่ฮะ สามารถที่จะเข้าไปในเพจได้เลยฮะ
หรือโทรศัพท์มีเบอร์ไหมฮะ
โทรศัพท์ก็เป็น ศูนย์ แปด แปด สอง สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า ห้า ครับ